ในโอกาสต่อไปขอโอกาสคณะสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ชาวพุทธ ทุกท่านทุกคนด้วย ตั้งอกตั้งใจเพิ่มขึ้นนะ ที่ทำกิจกรรมมาร่วมทำกิจกรรมฟังเทศน์ในพรรษา ก่อนที่สมาทาน ให้ทำความเข้าใจว่าตอนที่สมาทานเสร็จแล้วหรือก่อนสมาทาน ให้ตั้งใจ เขาบอกว่า ง่ายๆเลยสงบกายสงบวาจาแล้วก็สงบใจ ต่อไปสมาทานกรรมฐานย่อๆนะ พุทโธเมนาโถ
พุทโธเมนาโถ
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สังโฆเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อุกาสะอุกาสะ
อุกาสะอุกาสะ
ณโอกาสบัดนี
ณโอกาสบัดนี้
้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอสมาทานเอา
ขอสมาทานเอา
ซึ่งพระกรรมฐาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ขอขณิกสมาธิ
ขอคณิกสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
และวิปัสสนาญาณ
จงบังเกิดขึ้นม
จงบังีเกิดขึ้นมี
ในขันธสันดาน
ในขันธสันดาน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะตั้งสติ
จะตั้งสติ
กำหนดไว้
กำหนดไว้
ที่รูปนามปัจจุบัน
ที่รูปนามปัจจุบัน
เพื่อให้เห็นรูปนาม
เพื่อเห็นรูปนาม
เป็นอนิจจัง
เป็นอนิจจัง
เป็นทุกขัง
เป็นทุกขัง
เป็นอนัตตา
เป็นอนัตตา
เพื่อความเบื่อหน่าย
เพื่อความเบื่อหน่าย
เพื่อคลายกำหนัด
เพื่อคลายกำหนัด
เพื่อให้เห็นแจ้ง
เพื่อเห็นแจ้ง
ซึ่งมรรคผลนิพพาน
ซึ่งมรรคผลนิพพาน
ตั้งแต่บัดนี
ตั้ง้แต่บัดนี้
เป็นต้นไปเถิ
เป็นต้นไปเถิด
ด ขอให้ชาวพุทธตั้งอกตั้งใจ ฟังธรรมเป็นลำดับต่อไปนะ